สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงผัก แตนแตน วันนั้นเราถ่ายให้ดูใช่ไหม ตรงนี้แปลงผักคือ ใช้ได้แล้วแหละ แล้วก็ตรงนู้น ตรงเนี้ย มีหนอนมากินแล้วว่า คือแบบปลอดสารพิษสุดๆนะทุกคน เดี๋ยวเราพามาเก็บ เราจะพาทุกคนมาถอน ถอนเลยแล้วกันนะ นี่ โอ้โอ้โอ้ นี่ค่ะ ถอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยตัดเนาะ นี่ ตะกร้าไว้นี่ก่อน ไว้นี่ มีเจ้าของมาหลายคนแล้วนะ <laughs> คือแบบ หนอนนั่นเอง มากินก่อนเราอีก นี่ค่ะ เราเก็บแบบอ่อนๆเลยนะทุกคน พาทุกคนมาเก็บผัก นี่นะ แบบ หักอ่ะ งามมากค่ะ ดู กี่ต้นเองเนี่ย 3ต้น เยอะไม่ไหว เยอะมาก อุ๊ย เดี๋ยวเรา เอาที่แบบว่าไม่ค่อยงามอ่ะ ไปให้ไก่ไหม เขาจะกินไหม ถอนต่อก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเอาแบบ ไม่ค่อยงามไปให้ไก่กิน โอ้ โห เยอะมากค่ะ นี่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 ต้นนี้ อ้าว มันมีสองต้น เดี๋ยวเรามาเก็บ โอ้โห คือแบบ มันกรอบมากอะ กรอบมากจนแบบ หัก จับนิดนึงก็หัก มันกรอบอะ อยากให้ทุกคนปลูกผัก มีพื้นที่นิดนึงก็แบบปลูกผักไว้ทานนะคะ นี่ ทุกคนค่ะดู แบบ เยอะมาก เต็มตะกร้าแล้วอะ งามมาก ไปแล้วค่ะ ไปล้างผักก่อนนะ บ๊ายบาย